ขอต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงกระต่ายเงาจันทร์ ช่องของคนหลงใหลความเผ็ดร้อนในจินตนาการจากตัวหนังสือ ก่อนจะไปฟังนิยายสนุกๆ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ถ้าไม่อยากพลาดนิยายฮอตๆของช่องเรานะคะ นิยายเสียงเรื่องนี้ เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ไม่ควรรับฟังรายการประเภทนี้ตามลำพังนะคะ หวานร้ายตอนที่สี่ ประตูห้องพักถูกสแกนและเปิดเข้าด้วยคีย์การ์ด มันคือห้องเดิมที่ความสัมพันธ์ของทั้งสองเริ่มขึ้น เมื่อมายืนอยู่กลางห้อง จอมทัพดึงฮูดไปด้านหลังศีรษะ แล้วถอดหมวกแก๊ปและผ้าหน้ากากสีดำออก น้ำหนึ่งยืนมองคนร้ายกาดตาแทบไม่กระพริบ บ้าเอ๋ย ทำไมหล่อวัวตายควายล้มขนาดนี้ หลายเดือนที่ไม่ได้เจอกัน เขาไม่ต่างไปจากเดิม เรียกว่าดูดีกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำ ผมดกหนาซอยได้ทรง ปิดท้ายทอยต้นคอ ปิดใบหูที่เจาะติดต่างหูเงินเม็ดเล็กไว้ข้างหนึ่ง ดวงตาคมเฉียว รับกับคิ้วได้รูปที่ปลายคิ้วชี้ขึ้น จมูกเชิดลังและโด่งแหลม ปากได้รูปนั้น เธอชอบมันเป็นพิเศษโดยเฉพาะเวลาที่เขาก้มลงมากระซิบใกล้ๆ เขาเป็นคนมีกรอบหน้าชัด ต่างกับชายไทยทั่วไป เครื่องหน้าของจอมทัพเมื่อรวมกันแล้วมันช่างดูร้ายกาจ ใช่ รูปลักษณ์ของเขาไม่มีความเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ทั้งท่าทางการวางตัวทำให้ชายหนุ่มกลายเป็นคนเข้าถึงยาก ประกอบกับอาชีพยิ่งส่งเสริมให้จอมทัพเสมือนคนไม่มีเพื่อนฝูง ชีวิตไม่ต้องการคบค้ากับใคร จะว่าลึกลับคำนั้นก็เหมาะสม น่าแปลกที่ความเป็นจอมทัพทั้งหมดนี้กลับเรียกความสนใจจากสตรีเพศได้ดีเหลือเกิน เป็นหนังปีศาจที่ปล่อยรังสีสิเนหาอันร้ายกาจออกมาล่อลวง กวาดหญิงที่หน้ามืดตามัว เดินไปสยบแทบเท้า แล้วจับกลืนกินทีละคนทีละคน คุณหายไปไหนมา รู้ไหมว่า อุ๊ย คำพูดน้ำหนึ่งหายไปในลำคอ เพราะถูกปิดด้วยปากหยักลึก ที่เธอเองก็ชอบมองมัน ร่างเล็กถูกกอดแน่นไว้ด้วยวงแขนหนาข้างหนึ่ง ส่วนอีกมือของชายหนุ่มที่ว่างประคองใบหน้าเธอไม่ให้หนีไปไหน แต่ต่อให้ไม่จับไว้ เธอเองไม่คิดปฏิเสธจูบนี้ เพราะอะไรอย่างนั้นหรือ เพราะเธอเองก็โหยหามันอยู่ทุกวัน หญิงสาวสนองตอบรับจุ่มพิษด้วยการเปิดทางให้ลิ้นหนาอุ่นเข้ามาเกี่ยวรัดลิ้นหวานไปพร้อมกับสอดแขนโน้มกอดคอแก่งกระชับให้กายทั้งสองแนบแน่นเหมือนปากที่ประกบกันอยู่ตอนนี้ ชั่วครู่เขาจึงปล่อยให้เธอเป็นอิสระ กระนั้นใบหน้ายังคงไม่ห่างจากกัน ขอนะ ขอ ขออะไร ขอเอา อยากเอามาหลายเดือนแล้ว ขอฉันนะเนย จมูกโด่งสันซุกลงยำคอละหงเนียน ทว่าเธอยังมีเรื่องอยากรู้ เดี๋ยวคุณจอม คุณหายไปไหนมา เอากันก่อน แล้วเดี๋ยวฉันตอบ ออกแนว เอาก่อนคุยที่หลังนี่เหรอ ปีศาจกามเอ้ย ไปตายอดตายอยากจากไหนมา จำห้องนี้ได้ไหม ฉันเลือกห้องเดิมเลยนะ เธอเองก็ใส่ชุดเดิมนี่ อะไรมันจะลงล็อกขนาดนี้ คุณจำได้ ฉันถอดเองกับมือ จะให้ลืมได้ยังไง เขาไม่มีทางลืม เดรสกระโปรงสีหวานที่อยากฉีกมันทิ้ง ดีเหลือเกินที่ไม่ได้ทำเช่นนั้น เพราะเธอเอามันกลับมาใส่อีกครั้งแล้วในวันนี้ เขาก็จะถอดมันอีกครั้งเหมือนกัน ช่างทำให้เลือดซ่านเล่าร้อนในกายเดือดขึ้นดังคืนนั้น หลังคำพูดชายหนุ่มไม่ถึงนาที ชุดเดรสสวยถูกปลดออกจากร่างงาม จอมทัพกลืนน้ำลายลงคอที่แห้งผากเป็นผง เมื่อได้เห็นเรือนโฉมอันขาวผ่อง กลิ่นหอมอวลละมุนจากเนื้อสาวติดอยู่ในโสตสัมผัสไม่เคยจางหาย หลังจากคืนนั้นกับเธอเขาไม่เคยกับใครอีก น่าแปลกที่คนอย่างเขาห่างเซ็กได้เป็นเดือนๆเช่นนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะชีวิตกำลังอยู่ในช่วงวิกฤต หรือเพราะในหัวมีแต่ภาพเธอตรงหน้า หูได้ยินเพียงเสียงคางแผ่วของเธอ ความรู้สึกซ่านสวาทยังติดตรึงอยู่ในใจไม่รู้ลืม หญิงสาวหน้าแดงก่ำมาโดนคนหื่นกวาดตามองตนที่ตอนนี้ทั้งตัวเหลือเพียงบาเซียและแพนตี้เท่านั้น หากในใจยังนึกตำหนิอยู่ว่า โดนจัดแบบไม่เตรียมพร้อมอีกแล้ว จังหวะดีๆเนี่ยไม่เคยมีเลย โชคดีนะ แว็กขนให้เนินน้อยเรียบร้อย รอดไปนางเนย จอมทัพช้อนอุ้มคนอายมาวางบนฟูกนุ่ม โถมทับตามลงมาแนบชิด ประกบจูบล้ำลึกกับเธอต่อ ก่อนจะลงไปซุกไซยังลำคอละหง ตัวหนักขึ้นนะเราอะ ไอ้ปากเสีย บูลลี่กันเฉย ไม่ให้เอาซะดีไหม แล้วใครใช้ให้อุ้มล่ะ เธอไม่เดินมาที่เตียงสักทีอ่ะ นึกว่าลองให้อุ้ม ไม่ได้อยากเรียกร้องความสนใจขนาดนั้น และไม่ได้เจนจัดขนาดถูกแก้ผ้าแล้ววิ่งล่านขึ้นเตียงให้ขย่มได้เสมอไหร่ล่ะ เกิดมาเคยแค่ครั้งเดียว ก็กับไอ้คนปากดีที่ทับอยู่ข้างบนเนี่ยแหละ คิดไหมฮะ สมองอะ เออตกลงคุณหายไปไหนมา ถ้าถามอีกจะไล่ให้ลงไปอม ไอ้ไอ้ ถีบให้ตกเตียงซะดีไหม เธอร้องก้องในหัว บาเซียลูกไม้สีหวานถูกโยนลงไปข้างเตียง ตามด้วยแพนตี้เข้าคู่ เขาปอกเปลือกเธอไม่เหลือสักชิ้น คุกเข่าสูงพิศมองร่างนวลบนเตียงไปพลาง ถอดเสื้อผ้าตัวเองไปพลาง จนสุดท้ายไม่เหลือสักชิ้นเฉกเช่นเดียวกัน และไม่ใช่เพียงเขาที่แทะโลมสาวเจ้าด้วยสายตาเท่านั้น น้ำหนึ่งเองก็เก็บความใคร่ในดวงตาเอาไว้ไม่มิด มองกายบึกบึนตรงหน้า อยากรู้อยากเห็นและคนตื่นเต้น เขาล่ำขึ้นกว่าครั้งล่าสุดที่เจอ เธอแน่ใจจากก้อนเนื้อหัวไหล่และแผงอกซึ่งใหญ่ขึ้นกว่าเก่า ลอนหน้าท้องหกลูกนวลชัด ไหนจะสีผิวเข้มขึ้น ส่งให้เงาตามก้ามยิ่งโดดเด่นชัดเจน ปกติชายหนุ่มจัดว่ารูปร่างดี ลีนกำลังงาม ทว่าบัดนี้ประดุจดังเทพโพไซดอนมาสิงร่าง น้ำหนึ่งหยุดสายตาเพียงแค่ วีเชฟ ไม่กล้าต่ำลงไปกว่านั้น แค่ครั้งเดียวกับเขาไม่สามารถทำให้เธอหายประหม่า และตอนนี้ยิ่งทวีอัตราเต้นของหัวใจให้โครมครามมากขึ้น ทำไมตัวใหญ่ขึ้นน่ะ ไอ้ตัวข้างล่างก็เหมือนจะใหญ่ตามไปด้วย ทั้งที่มันใหญ่อยู่แล้ว คืนนี้เธอจะตายคา ปีนผาน่ะ ถึงว่าไอ้กีฬากลางแจ้งชนิดนี้ต้องใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเป็นอย่างมาก อีกทั้งเป็นผลให้สีผิวเขาคล้ำลงมิใช่ไม่ดี แต่มันเท่จนส่งผลต่อสภาพจิตใจ